คู่แรกของนักวิ่งจะเป็นอะไร ASICS วันนี้เราอยู่ที่ร้าน
ASICS
Run to Paradise ครับที่เดิมครับ ผมปอจาก KTC Sport นะครับ จะพามาให้ทุกคนรู้จักกับรองเท้า ASICS ให้มากขึ้น ว่าตอนนี้มันมีรุ่นใหม่อะไรออกมาบ้าง และมันมีรุ่นยอดนิยมรุ่นไหน และผมจะไม่ได้มาคนเดียว เพราะวันนี้ผมมากับโป้งเย้น้องโป้งสวัสดีครับน้องโป้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปอ
Run to Paradise ครับ
สวัสดีพี่ครับ
เจอกันอีกเทปนึงแล้วนะโอเค
ใช่ใช่ครับ
วันนี้มาเจาะลึกที่ ASICS อย่างเดียวเลยครับ
ครับ
ตอนนี้มีรุ่นไหนที่มาใหม่ และคิดว่าน่าสนใจบ้างครับโป้ง
คือย้อนกลับไปก่อนเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ASICS มันออกเทคโนโลยีใหม่
อืม
เรียกว่า Guidesole series
อืม
ASICS บอกว่าเทคโนโลยีนี้เขาภาคภูมิใจมากแล้วเขาทำ research มานานมากเขาบอกว่าการทำรองเท้าในซีรีส์นี้หนึ่งคือมันช่วยให้เราลดอาการบาดเจ็บ
อือฮึ
แล้วก็มันช่วยให้เราวิ่งได้ไกลขึ้นทุกคนก็สปอตไลท์ก็เริ่มส่อง เฮ้ย ASICS มีเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ด้วย
นี่มันเป็น pain point นะ
เออเออ
ลดอาการบาดเจ็บ
ใช่
วิ่งได้ไกลขึ้นนี่นักวิ่งต้องการมากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่แล้วเขาก็เปิดตัวรองเท้ารุ่นหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
จะเป็นรุ่นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ <coughs> เขาเรียกว่า Guidesole Technology ซึ่งมีทั้งหมด3รุ่น
อืม อืม
ก็คือตัวนี้
นี่
เรียกว่า Metaride
Metaride
Guideride แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่ง Evoride ซึ่งตัวนั้นยังไม่มา
อ่าครับ
แต่ใกล้มาละ พอรุ่นนี้ออกมามันก็ ทำให้คนมอง ASICS อ่ะคิดว่าเฮ้ยเขาเลิกยึดติดกับเทคโนโลยีเดิมๆแล้วหันมา
อืม
ทำอะไรใหม่ๆแล้ว <coughs> คนก็เลยแบบเริ่มสนใจ
เพราะเท่าที่จำได้ ASICS จะอยู่กับเทคโนโลยีที่เป็น FlyteFoam เจ
ใช่เจล
ลนี่อยู่มานานมากนะ
ใช่ใช่ครับเจล
Nimbus Kayano ทุกรุ่นเป็นเจลหมดเลยครับ และเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ใช่ ใช่ เรียกว่าสังเกตด้วยว่า Guideride 2เนี่ย คือเขาก็ยังไม่ได้ทิ้งความเป็นเจลซะทีเดียวนะครับ
อืมอืมอืม
Guideride 1ยังมีเจล
อ่าฮะ
Guideride 2ตัวนี้คือไม่มีเจลแล้ว
เอาตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลยหมายความว่าตัวนี้ น้ำหนักมันเบาลงนะพี่ปอ
ใช่เพราะตัวเจลเนี่ยให้น้ำหนักเยอะ
Guideride 2อ่ะ ใช่ใช่ครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ
เฮ้ยเดี๋ยวพูดถึงเจล นี่ไง อ่ะมากล้องมานี่
นี่ใช่ใช่
มาดูอันนี้คือรุ่น
Nimbus
ดั้งเดิมก่อนหน้านี้ Nimbus 21นี่จะเห็นเจลนะครับเจลจะเป็นแบบนี้
ใช่ <coughs> ใช่ครับ
จะนิ่มๆเป็นเจลเลยแหละมันคือเจลอ่ะ
ถามว่าดีไหมก็ดี
อืม
ไม่ใช่ไม่ดีก็เป็นเทคโนโลยีที่นิยมมาก
ใช่
เพราะว่าเจลอะลักษณะนี้มันไม่ทำให้เราบาดเจ็บไงใช่ไหมพี่ปอแต่ว่า
รองรับแรงกระแทก
พอใส่ไปนานๆคนรู้สึกแบบโอ้มันหนักนะมันหนักจริงๆครับผม
ใช่ครับ คู่แรกของพี่คือ Nimbus ถ้าจำไม่ผิด13
โอ้
นานมากอ่ะแล้วคือตอนนั้นตอนที่หาข้อมูลรองเท้าวิ่งเมื่อประมาณเกือบ10
ใช่ครับ
กว่าปีที่แล้วครับเข้าไปในอินเทอร์เน็ต
อืม
หมอเจ
อืม
JFK เขาจะแนะนำ ASICS แล้วเราก็ไปหาต่อว่ารุ่นไหนดีวะก็ไปเจอเนี่ยพวก
อืม อ่าครับ
Nimbus Kayano ที่มีเทคโนโลยีเจล
Nimbus Kayano ใช่ครับ
เป็นยุคแรกๆเลยแล้วคู่หนึ่งโคตรแพงเลย
แพงแพงตอนนั้นราคาตั้ง
แพงมาก
6,500 ครับ
ใช่
แล้วก็ เหมือนกันของโป้งคู่แรกก็เป็น ASICS เหมือนกัน
ส่วนใหญ่จะเป็นคน
ใช่
คู่แรกของนักวิ่งจะเป็นอะไร ASICS
ASICS ASICS ครับแล้วในสายแบบซิ่งๆก็จะเป็น
เออ
ASICS Tartar อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราเห็นแป๊บๆนะอันนี้ป่ะ
Tartar ใช่ใช่ประมาณนี้ครับ
นี่สายซิ่งก็จะเป็นแบบนี้ Tartar Edge แบบนี้แล้วก็จะมีคู่ซ้อม support แบบนี้แล้วเขาก็อยู่แบบนี้มานานมาก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ มานานมากมานานมาก
จนเรารู้สึกว่าพี่จะไม่เปลี่ยนอะไรเลยเหรอครับ
ใช่ใช่
<laughs> พี่จะ
แบรนด์อื่นแบบ
เออ
ไล่ตามมาแล้วบางอันแซงไปแล้วจนในที่สุดเขาเปิดตัวไอ้เนี่ยออกมาคือโป้งคิดว่ามันเป็น
เออ นี่
โลกใหม่เลย
อืม
โลกใหม่ของ ASICS เลยอ่ะ
แล้วก็มาต่อในรุ่นอันนี้เป็นรุ่นที่2
อันนี้เป็นรุ่นที่2ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือ1เลยมันให้ feeling ในการผลักตัวไปข้างหน้าได้ดีครับ คือด้วยทรงเทคโนโลยีมันเนี่ยมันชัดเจนว่าเป็น Guidesole
ครับ
เวลาวางเงี้ยจะสังเกตเลยว่ามันแบบมาโยก
อ๋อนี่อยากให้
เนี่ยครับ
ตากล้องมาลองดู
นี่
โยกไปข้างหน้า มันโยกแบบเป็นไม้โยกอะโยกไปหน้าไปหลัง
อันนี้ Metaride ครับ
Metaride นี่ตัว top สุดบนสุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
แพงที่สุด
แพงที่สุด
ดูดิคือมันโยกแบบไม่หยุดอะไปซ้ายไปกลับไปกลับแบบนี้เลยอะ
ใช่ใช่ครับพี่ปอ
เฮ้ยคือตอนแรกเราก็นึกว่ามันจะ อันนี้ยังน้อยนะ
อืม
คู่นี้ดิโยกอย่างนี้เลยโยกเป็นไม้โยกเลยครับ
อืม
คู่นี้ราคาเท่าไหร่
9,900ครับ
9,900 เอง
9,900เอง <laughs> เองซื้อมือถือได้เครื่องหนึ่งพี่ปอ
9,900 เอง 9,900 เอง
คือคู่นี้เอาจริงๆมันเหมาะกับคนที่ต้องการความแบบพิเศษมากๆ
อืม
ต้องการความพรีเมียมมากๆเขาบอกว่าเหมาะกับคนที่เป็น serious runner และต้องการเทคโนโลยีทุกอย่างอันนี้ในมุมของเขาแต่ถ้าเป็นส่วนตัวโป้งคิดว่าคนซื้อรองเท้าคู่นี้ต้องเป็นคนที่ต้องการอะไรพิเศษหาซื้อยากๆแล้วก็ใส่เทคโนโลยีถามว่าเหมาะกับวิ่งจริงจังไหม
อืมฮึ อืมฮึ
ส่วนตัวโป้งคิดว่า Guideride 2เป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ Guideline 2
5,900 ครับ
โอ้เกือบครึ่งเลยนะ
คื อ character คล้ายๆกันน้ำหนัก
เออ
เบากว่า
อ่าฮะ
ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีซึ่งในอย่างที่เราบอกไปข้างต้นนะ ASICS ใน Guidesole series มี3รุ่นรุ่น Guideride เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดข้อดีของมันที่ดีกว่า Carbon X ก็คือมันนุ่มกว่า
อื
smooth กว่า
ม อืมฮึอืมฮึ
แต่ข้อที่มันสู้ไม่ได้เลยก็คือ1เรื่องน้ำหนัก
อันนี้หนักกว่า
หนักกว่าตัวนี้หนัก285กรัม
อ๋อ
ตัวนั้นหนักประมาณ240 Carbon X ครับ
อืมต่างกัน40กรัม
ก็เยอะอยู่นะก็เยอะอยู่
เยอะเยอะถ้าวิ่งไประยะเวลานานๆก็ขาล้าได้เหมือนกันนะใช่ครับ
ก็เอาเรื่องใช่ใช่ครับ
ในก็ลายหนึ่งนะครับแล้วก็มี Guideline 2อีกรุ่นหนึ่ง Evo Line ยังไม่ออก
ใช่ใช่
ยังไม่มา
ยังไม่มาซึ่งตอนนี้ในคอลเลกชันถัดไป ASICS น่าจับตามองมากพี่ปอ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราจะเห็นรูปหลุดตามอินเทอร์เน็ตละมี Meta Laser Meta อะไรอะไรเงี้ย
เออ
แบบรองเท้าพื้นทรงหนาๆปรับแบบ
ใช่
ปรับ character ที่มันไม่เหมือนเดิมจาก ASICS ที่เราภาพติดตามเหมือน Tartar พื้นบางๆ
นี่แบบนี้แบบนี้
ไม่แล้วนะ ไม่แล้วนะเดี๋ยวนี้
เขาจะไม่ทำแบบนี้นะน้อยแล้วยังมีอยู่
ไม่ใช่ ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ยังมีคนใส่อยู่และมีคนชอบอยู่แฟนๆพวกชาวญี่ปุ่นเขาชอบแบบนี้
ใช่ ใช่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 
บางๆ นะครับพื้นแบบบางๆไม่มีอะไรเลยเทคโนโลยีไม่มีนะ ใช้แรงขาล้วนๆ ตัวที่มาเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ
ครับผม
ASICS เลยคู่นี้อยากให้พูดถึงหน่อยครับโป้งครับ
โหสำหรับโป้งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่โป้ง คือ ในแง่ของผู้บริโภคเนี้ยโป้งคิดว่าโอ้โหโคตรสุดครับพี่ปอโคตรสุดในที่นี้เขากล้าเปลี่ยนมาก
ใช่
ทั้งความหนาของรองเท้าทั้งการตัดเจลออกทั้งกล้าบอกว่าโฟมตัวเนี้ยที่ออกมาใหม่เนี้ยเป็นโฟมที่เด้งสุด นุ่มสุดอะไรเงี้ยโหพอโป้งได้ลองแล้วมันเขาไม่ได้โม้อะเอางี้ดีกว่า
เป็นแบบที่เขาพูดจริงๆเลยนะ
เป็นแบบที่เขาพูดแต่ว่าข้อเสียมันมีไหมสำหรับบางคนเนี่ยโป้งขอ คือด้วยความที่รองเท้ามันเน้นความดีดเด้งนุ่มเด้งไปข้างหน้า
ครับ
บางคนที่เป็นปัญหาเท้าล้มอ่ะใส่แล้วก็จะ ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมั่นคงนะอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงใช่
อ๋อ คู่นี้เท่าไหร่ครับ
4,900 ครับราคาตั้ง 4,900 แล้วมันมีส่วนลดอยู่แล้วครับ
4,900 ใช้บัตร KTC มีส่วนลดแน่นอน
มีส่วนลดครับผม
มีโปรนะฮะ
มีโปร
แลกรับส่วนลดเพิ่ม 10% ใช้ point เท่ายอด
ครับผม
โป้งลดแล้วนะใช้บัตร KTC ลดเพิ่มเดี๋ยวจะไปสอนโป้งทำเลย
โอ้ดีขอบคุณครับ
<laughs>
ดีดีดี
แล้วก็ผ่อนได้ด้วยนะถ้ายอดถึงเท่าไหร่ผ่อนได้นะ
ครับ 3,000 3,000
3,000 ขึ้นไปผ่อนได้ 3เดือนใช่ไหมฮะลดแล้วถ้าผ่อนถ้าเหลือ
ครับ ใช่ครับ
3,000 อีกผ่อนได้อีก ต้องซื้อแล้วอย่างเงี้ย <laughs> โอ้วันนี้ต้องขอบคุณโป้งมากเลยที่พามารู้จัก
ได้
แบรนด์ ASICS นะครับแล้วก็มาชมร้านน่ารักน่ารักแบบนี้ร้านสวยๆแบบนี้โอ้โหรองเท้าเพียบเลยข้างหลังขอบคุณโป้งมากครับ
ได้ได้ ได้ครับพี่ปอขอบคุณครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าผมปอจาก KTC Sport จะพาเพื่อนๆไป ร้านไหนไปรู้จักรองเท้าคู่ไหนอีกบ้างนะครับก็คอยติดตามกันนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ